เลยพี่น้อง โอ้โห ไอ้ก้ามใหญ่มัน นี่ครับตัวแรกก้ามใหญ่นะครับ ไอ้ก้ามคามไซส์งามๆครับเกือบ2 ขีด หนึ่งตัว ตัวนี้ก้าม นี่ครับตัวหนึ่ง ก้ามมันหลุดครับกัดกันเอง นี่ครับตัวที่3โอ้หนีบโอ้หนีบหนีบ กับขีดครับเราจะใส่ขีด นี่ครับ ใส่ขีดกวนครับ จะเป็นก้ามคามนะครับ ใส่ใหญ่ๆมีอีกแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและ FC ตอนบ่ายๆครับผม ทำยามลอบดักกุ้งนะครับฝนตกพี่น้องกี่ตกยางแรงเลย ผมขี่เรือตากฝนมาครับเรือลงแข่งฝนมา ตอนนี้เริ่มบางเม็ดแล้วนะครับแต่ก็ยังตกอยู่ ไปครับพามายามเบ็ดกัน ยามลอบดักกุ้งนะครับ ผมเบิ้งมาตั้งแต่ละ2 อันนะไม่มีสักตัว <laughs> ไม่เข้านะครับมองไม่เคยเข้าก็บอกเข้าเลย เบิ้งหลังนี้ดู แต่ก่อนเขาทุกรอบครับหลังนี้ ช่วงหลังๆมาตั้งแต่วันแรงงานนะครับแม่งบอกเขาเลยตัวนี้ เป็น1 เดือนแล้ว ยังไม่มีตัว เบิ้งดิอันนี้จะมีไหมมันบ่ได้ใหญ่อู้เห็นกล้ามมาเลยพี่น้องโอ้โห ไอ้กล้ามใหญ่มา1 แต้มนะครับ3 ตัวพี่น้องนั่น3 ตัวครับ นี่บอกเขาไม่เป็นเดือนเลยครับตรงนี้ ตั้งแต่วันแรงงานมาเลย อ่ะปลดออกครับด้วยครับ ว่าสีใหญ่บ่ได้ใหญ่ฝนตก บ่ค่อยสบายนะครับนี่เป็นหวัดด้วยเจ็บคอก็ยังตากฝนมายามรอบนะ มันครบเวลามันครับ3 คืนไปยามทีหนึ่ง ไอ้ก้ามใหญ่ๆเจอแล้วหลังแรกฝั่งนี้ นี่นะครับ3 ตัวพี่น้อง3 หรือ 4นะครับ เหมือนจะ4โดยซ้ำนะ นี่ครับผมกล้ามหักแล้ว1 ตัวเลยกัดกันครับเดี๋ยวออกให้บ้าง นี่ครับตัวแรกกล้ามใหญ่นะครับ กล้ามคามไซส์งามๆครับเกือบ2 ขีด หนึ่งตัว ตัวนี้กล้ามหักครับกัดกัน นี่ กัดกันเองครับตัวใหญ่กล้ามหลุดไปเลย นี่ครับตัวหนึ่ง กล้ามมันหลุดครับกัดกันเอง นี่ครับตัวที่3โอ้หนีบโอ้หนีบหนีบ กับขีดครับเราจะใส่ขีด ตัวที่4ตัวที่4น้องเล็กนะครับ เอาหมดแล้วครับผม 4 ตัวเดี๋ยวปิดครับเอาเหยื่อใส่เหยื่อมันเหมือนเดิมนะครับ มันสำปะหลัง แล้วก็ขนุนครับวันนี้ผมรีบเอาขนุนมาเพราะว่ารีบแข่งฝนมาครับฝนตก ขึ้นรถมาเลยนะครับแข่งฝนมา ไปครับ ถึงหลังที่2ครับ อยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณ40 เมตร โอ้โหฝนตกลืมเอาขนุนมาด้วยครับมัน หลังนี้ก็บ่เข้าโดนแล้วนะครับเนี่ย พร้อมๆกันกับหลังเมื่อกี้นี่แหละ แต่เมื่อกี้มี4 แต้มนะครับ หลังนี้มีตัวไหม โอ้ มีครับพี่น้อง ใหญ่ๆ2 ตัวครับ นี่ ตัวใหญ่ๆ2 ตัวครับ ใส่กับขีด2 ตัว เดี๋ยวผมแกะเอามาให้เบิ่งครับเห็นกันบ่นี่ข้างในนี่ กล่องนะครับ ฝนเริ่มหยุดแล้วครับเดี๋ยวผมจะถอดเสื้อกันฝนแล้วจะได้เห็นภาพชัดๆ ตกตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะครับตอนนี้บ่ายสองครึ่งจะบ่ายสามแล้ว น้ำท่วมเลย นี่นะครับ โอ้โหหางมันครับดีด นี่นะครับตัวนี้โคตรคมเลยนะนี่ เนี่ยทองมันก็คมครับตรงปลายหางจะมีน้ำหนามอยู่2 อันนะ นี่ครับ ใส่กับขีดครับผม โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ข้างในครับหนีผมแล้วหนีผมแล้ว นี่ครับ ใส่ขีดกวนครับ จะเป็นกามคามนะครับ ใส่ใหญ่ๆมีอีกแล้วครับ แต่กามฟันครับตัวนี้ อีก2 แต้มครับผมมัน นี่ครับข้างในเหลือแต่ขนุนนะครับ มันเทศหมดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมดักไว้ไปต่อครับฟังน้ำผุดละกอไผ่ผุด ขามฝักในกอไผ่หลังหนึ่งครับ หมดที่แล้วเดี๋ยวตัวนี้3 ตัวเลยโอ้โหพวกดึงขึ้นฟังแล้วมั้งพี่น้อง โอ้หลอกเขาฟังครับน่าจะคนตกปลาดึงขึ้นนะครับเขาตกปลาอยู่ตรงนั้น จะมีตัวแล้วไหมว่าที่เรา3นะครับ รุ่นเงียบกริบ ไม่มีสักตัวนะครับรอบนี้ หมดที่แล้วได้กามข้ามง่ายๆ3 ตัวเลย ไปครับปิดไว้ ความจำมันเต็มอีกแล้วไปเบิ้งคิวนี้อีกครับ4 หลัง จะเข้าไหมนะครับตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วกอไผ่ กอไผ่2 หลังครับ <coughs> เสียงเริ่มแหบแล้วน้องตาฝน เอ้ย เมื่อกี้ผมเบิ้งมาอีก2 หลังนะ ไม่มีสักตัว ว่าสิตั้งกล้องกับฝนยังตกอยู่นะครับ เลยบ่ได้ตั้ง เบิ่งภาพบรรยากาศนี่ไปก่อน หัวร้อนๆมันจะเป็นไข้แล้วนะครับ เราผมไม่ค่อยสบายมาสองมือแล้วจะมีตัวไหม โอ้ที่เหลือมีแต้มหนึ่งนะครับตรงนี้ มายามกลางคืน แต่ตอนนี้ผักตบชวาเยอะมากเลย มา ตับๆ มา โอ้โห อีกแล้วครับท่าน ก้ามใหญ่ๆ มาอีกแล้วครับ นี่ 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 ก้ามใหญ่ๆ มีตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวน้อยมีตัวหนึ่ง เมื่อกี้พยายามข้างบนมีอีกสองหลังนะครับ หลังจากหลังที่บ่ถูกกันแล้ว ไม่มีสักตัว ผมไม่เคยเข้าก็บ่เข้าเลยนะครับพี่น้อง เอาตัวเล็กไปก่อนแล้วกัน ตัวเล็กครับ ห้าตัวน่าจะขีด <laughs> นี่ครับตัวใหญ่ ไอ้ก้ามคามใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวจกออกให้เบิ่ง อื้อหือ อื้อหือ นี่ครับ เต็มกำมือครับ ไซส์ 2 ขีด ไอ้ก้ามคามนะครับ ก้ามเหลือข้างเดียว ข้างหนึ่งหัก กำลังงอกใหม่นี่ครับ 2 ขีดใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ เต็มกำมือครับผม โอ้ ไป อย่าหมดนะครับ มันเทศหมด เดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับ ผมยังดิ้นอยู่เลย ไป ทีนี้อีกหลังหนึ่งครับ เมมก็จะเต็มพี่น้อง ถ่ายยาวก็บ่ได้ เอ้ย จะมีตัวไหมหลังนี้ งวดที่แล้วมีก้ามคามใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ โดนหนีบตุยสับ เมื่อนี้แหละ เงียบกริบ <laughs> โอ้ ใส่งามๆ อยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างใต้มันครับ ใส่งามๆ โอ้ สองแต้มตอนนี้ สองตัวครับ นึกว่าตัวเดียว ใส่งามๆ สองตัว อ่ะ ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ สี่ตัวขีด <laughs> สามตัวขีด ไอ้ตัวงามๆ ตัวนึงอยู่ไหน อยู่ข้างล่าง นี่ครับตัวหนึ่ง ไซส์เกือบขีดครับพี่น้อง 80 มิลลิกรัม นี่ครับ เกือบขีดครับผม ไอ้ก้ามคามนะครับ ยังบ่โตเต็มที่ ไปครับ เดี๋ยวปิดกล้องกัน มีอะไรครับ เอาขึ้นอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง มีหลายแต้มครับ บ่ได้ถ่ายตอนขึ้นที่แรกมันติดมองเขานะครับ นี่ มาทุนขาวๆ นี่ครับ ผมโยนไปพูน โยนเลยมองไปครับ ผมเลยดึงๆ ไขมันหลอดมองมา เลยบ่ได้ถ่ายครับ มีหลายตัวอยู่ ใส่งามๆ <laughs> ไอ้ก้ามคามบ่เห็นครับผม เขามาใส่มองดักไว้นะครับ ดักทางเขาไว้ โอ้ เดี๋ยวหลายแต้มเลยพี่น้องนะ ตัวแรกนะครับ ขยะออก ขยะเต็มรอบเลย โอ้โหตัวที่สองครับ น่าจะใส่ขีดครับผม นี่ครับ ดีดเปี้ยขดเจ็บเลย ที่สอง ที่สอง หลอดช่องไปแล้ว ที่สามครับ สองตัวขีด ตัวหนึ่งลอยไปคนละ ตัวที่สี่ครับ ใส่80นะครับไม่ถึง100 กรัมนะครับ80เอาสี่แต้มครับผมลังนี่ ถือว่ามันหมานนะครับไปปิดก่อน เลยตัวนี้อีกหลังหนึ่งครับห่างกัน30 เมตร ในป่าไผ่ครับ ใต้กอไผ่ หาเคยเห็นไหมเนี่ยสาวขึ้นเนี่ย ผ่าบัวสวยคือตั้งกล้องนะพี่น้องฝนมันตกครับเลยบ่ได้ตั้ง ตอนนี้ผมก็เปียกหมดแล้วเนี่ย จะเข้าไหมวันนี้โอ้โห มีตัวเล็กหนึ่งตัว เอ้สงสัยหมดนะครับเข้าทุกรอบ มีใส่สองตัวขีดมาตัวเดียวครับผมหัวเดียว ใส่หมดครับปิดก่อนนะครับไปมาเบิ่งหลังนี้ครับ เมื่อกี้ยามอีก11หลังบ่ถือจักตัว หลังนี้เขาจะติดต่อมาแล้วนะครับนี่ต้นไม้ นี่ต้นไม้อยู่นี่ครับ โอ้ยไปโยนใส่ต้นไม้อีก จะไปได้ลงงุ่มเอาลูกก็ไปทีนี้ กินแล้วครับผม ไปโยนใส่ตัวใหม่เว้ย เต็มเต็ม มีตัวหรือไม่ มันจะเงียบ เงียบกริบโอ้โหเขาแต่ข้างบนแล้วครับนี่ ใต้กุ้งไม่เข้าเลย หลังที่12นะครับไม่มีตัว กุ้งไปไหนหมดวะเนี่ยวันนี้12หลังครับยามาบริเตรียมเลย ทั้งเครื่องเขาดีดีทั้งไตมันมีตัว นี่ครับง่ายมาสองหลังเลยบ่เขา ไปครับแล้วอยู่อีก หาหกหลังหาหลัง มาถึงหลังสุดท้ายนะครับ ยามาเมื่อกี้อีก3-4หลัง ติดตัวหน่อยมันตัวเดียวพี่น้องโอ้กุ้งบ่เขาเลยทั้งไตนะครับ14 15หลังได้กุ้งน้อย2ตัว โอ้แพ้ที่แรกนะครับ ยามที่แรกๆโอ้เขาดีเถอะ หลังหนึ่งหลังสอง หลังหกหลังเจ็ดแปดเก้าสิบเขาหมดเลยครับ ที่เลี้ยงไต่มาเงียบสนิท วันที่เลี้ยงได้7ตัวครับวันนี้จะมีสักกี่แต้มเนี่ย มันจะมีไหมเนี่ยหลังสุดท้ายแล้วนะโอ้โหงาเปิดออกมาแล้วมั้ง มีอยู่ครับ2-3ตัว2ตัว งาเปิดครับพุ่งเริ่มเลย สองแต้มครับ ให้มันบุบ เป็นเล็กหน่อยนะ เล็กมันเล็กครับ2 มิล เล็กเป็นสนิม แบบบัดเลย นี่ครับ ใส่จับขีด แต้มที่แรก ตัวที่สองครับ3ตัวขีด หมดแล้ว หลังสุดท้าย อีก2ตัวครับมันที่แรกได้7เดี๋ยวผมใส่ครับไปร่วมผลงานกันดันบนบกครับผม ฝาก็เปิดน่าจะออกได้ครับผมไปปิดกล้อง มาถึงฟังแล้วนะครับ ผลงานถือว่าโอเคอยู่พี่น้องแต่ก็บ่ค่อยติดดีปานใดเนาะแต่วันนี้ถือว่าใส่ง่ายๆหลายตัวครับ นี่ครับ กามคำใหญ่ๆครับหลายตัวเลย นี่ใส่2ขีดนะครับ นี่ครับผม ใส่ง่ายหลายตัวอยู่ นี่ครับมันโลกว่าแหละมันนี่ได้อยู่ดอก นี่ครับมันจะใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ ใส่งามๆนี่พี่น้อง ขอบคุณท่านครับผมที่ติดตามรับชมนะครับนี่ผลงานมันนี่เขาได้สำเร็จแล้ว นี่ครับ หมายแม่น้ำปราจีนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม มันจะไข่แตกไข่แตกแล้วเจอฝน <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วหมาน นี่ครับ ที่น้ำเอาให้เบิ้งครับ จะโดดลงน้ำนะ นี่ครับผมถือว่า สวยๆเลยถูกแต่ข้างบน ปลาโลกว่าข้างล่างไม่ถูกนะครับข้างล่างไม่โดนเลย อ่ะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ไปละ